สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับพบกับส.สมจิตรศิลป์ครับ วันนี้ เรามา พบปะกันนะครับ มาพูดคุย ทักทายและก็นำพระของ หลวงพ่อเงินนะครับเป็นของวัดขวางมาให้เพื่อนๆเราได้รับชมกันนะฮะ พระองค์นี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อเงินท่านได้สร้างไว้นะครับสร้างไว้ แล้วก็ คือสร้างให้กับหลวงปู่ไข่นะครับ วัดขวางนะครับ เพื่อจะแบ่งเอาไปฝากกรุที่ วัดขวางนะครับวัดขวางเนี่ยคือตรงนั้นอ่ะมันเป็นทางน้ำนะครับเป็นทางน้ำมันวัดนั้นอ่ะมันขวางทางน้ำนะครับก็จึงเรียกวัดขวางวัดขวางนะครับ ก็ สร้างในปีพ.ศ. 2452 นะครับถึง 59 ประมาณนั้นนะ ทาง วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าอย่างนั้น คนโบราณก็บอกมาแบบนั้นแหละครับ ประมาณ 2452 นะครับ แล้วก็ เอาไป ฝากกรุวัดขวาง ใส่เจดีย์ใส่ภาชนะโหลในเจดีย์นะครับโดยหลวงพ่อเงินเนี่ยท่าน เป็นคน ลงมือใส่เองกับมือท่านแหละครับ คือคิดง่ายๆคือหลวงพ่อเงินเนี่ย พยายามช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือหลวงปู่ไข่นะครับ บูรณะวัดขวางเนี่ยให้เจริญนะครับเพราะหลวงพ่อเงินเนี่ยวัดของท่านเจริญอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็เลยอยากจะ บูรณะวัดของหลวงปู่ไข่ช่วยหลวงปู่ไข่เนี่ยให้ วัดนั้นเจริญ เหมือนกับวัดบางคลานนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่า วิธีหล่อของหลวงพ่อเงินเนี่ยวิธีการดูนะครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางเนี่ย เขาจะใช้เบ้าประกบเหมือนกับหลวงพ่อเงินของวัดบางคลานนะครับ ก็ จะมีตะเข็บเช่นกันนะครับมีตะเข็บ บริเวณขอบๆนะครับเวลาดูเนี่ย แต่มันไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับคืออยู่ในกรอบ อยู่ใน แต่ถ้าแกะกรอบมาก็จะเห็นนะครับตะเข็บจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ อยู่แถวๆนี้ แถวๆบ่าของท่านเนี่ยมองเห็นชัดเจนอยู่ครับ ถ้าพี่น้องได้มาจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตามองค์พระจะมีรูนะครับรูตรงสังกติตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตรงสังกติเนี่ย จะมีรูใช่ไหมครับ รูอะไรรู้ไหมก็รูเม็ดทรายครับที่มันติดมากับขี้วัวขี้ควายเบ้าทุบอ่ะนะครับติดมาก็เข้ามาโอบนะครับ โอบเข้ากับองค์พระพอเวลาเทออกไป ก็มันก็จะมีเม็ดทรายติดตามรูตามสังกติเห็นไหมครับนะ เห็นชัดไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมตรงสังกติเนี่ยมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ นั่นแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามีเยอะแยะอะไรหรอกครับ ก็มีบ้างไม่มีบ้าง ประปรายไปนะครับ เนี่ยตะเข็บก็จะขึ้นมาถึงหัวท่านเลยครับบนหัวท่านก็จะมีตะเข็บ ประกบนะครับรอยประกบกันนะครับ และด้านฐานองค์พระนะครับ ก็ จะเป็นรูป ช่อนะครับเป็นรูปช่อแล้วก็มีรอยตัดช่อออกไปแล้วก็มีการตะไบแต่งเพื่อให้ องค์พระท่านเนี่ยตั้งได้นะครับ นี่แหละหน้าตาของหลวงพ่อเงินนะวิธีการดูนะคือ ส่วนมากเลยนะครับจะของวัดขวางหรือวัดบางคลานเนี่ยหน้าองค์พระท่านเนี่ยจะยิ้มแบบสดใสร่าเริงยิ้มรับทรัพย์นะครับ หน้าตาจะไม่บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวนะครับจะไม่ คือไม่เบื้องตึงอ่ะคิดง่ายนะครับหน้าตาท่านเนี่ยจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินวัดขวางหรือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็เช่นเดียวกันนะครับโลหะจะออกไปทางสี เหลืองๆนะครับสีเหลืองๆคือเป็นคิดง่ายคือเป็นทองเหลืองผสมนะครับเป็นทองเหลืองผสมเนี่ยเห็นไหม แต่องค์นี้คือสีเหลืองๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับก็ตรงจมูกก็สึกนิดนึงเห็นเหลืองๆเห็นไหมครับเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า ผมจับไปจับมาสมัยก่อนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองๆและจะมีความคมชัดนะครับกระแสทองก็จะมองเห็นชัดเจนนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเป็น เนื้อ ทองคำผสมด้วยนะครับบางคนก็ว่างี้นะครับแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับทองเหลืองผสมโลหะอะไรสักอย่างแหละ นี่แหละครับนี่เป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับเป็นสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เป็นองค์แชมป์เลยก็ว่าได้นะครับ ใน Google ยังไม่มีองค์ไหนสวยเท่าองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ ก็วันนี้ พาเพื่อนๆมาชมหลวงพ่อเงินวัดขวางก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจและรับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ